สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนมีสินค้าตัวใหม่นะคะ ก็คือตัว TRGO โปรตีนนะคะเป็นโปรตีนจากพืชนะคือเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นรสชาติชานมไข่มุกนะคะ เดี๋ยววันนี้มนจะมารีวิวนะคะ แล้วก็มาฉีกซองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าวิธีการชงเป็นยังไง แล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาฉีกซองกันเลยนะคะ โอ้โหตื่นเต้นมากนะคะต้องบอกว่าโอ้ฉีกซองก็ง่ายนะ1กล่องนะคะ มีทั้งหมดนะคะ15 ซองนะคะ1ซองก็พกพาสะดวกมากเลยในแต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถกิน ได้กี่ซองก็ได้นะคะเพราะ1ซองเนี่ยเท่ากับโปรตีน10 กรัมนะคะ แล้วก็เปิดนะคะนี่เราก็ใช้น้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะโอเคเราก็จะมาเติมน้ำนะคะ ก็เริ่มที่น้ำเย็นนะคะ ที่ประมาณ150นะคะ หรือถ้าเราไม่ชอบหวานมากก็ไปที่250นะคะมันไม่ชอบหวานมากก็ประมาณนี้250นะคะโอเค แล้วเราก็นะคะหยิบซองนะคะ TRGO โปรตีนนะคะมาฉีกนะแบบนี้เลยนี่ นี่แล้วก็ใส่ลงไป โอเค แล้วก็ปิดฝา ปิดฝานะคะแล้วก็เขย่า มันจะโหละลายง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติชานมไข่มุกนี่มันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติชานมไข่มุกนะอร่อยมากๆนะแล้วถ้าใครนะอยากที่จะเพิ่มรสชาติของความอร่อยและเย็นนะ สามารถใส่น้ำแข็งลงไปได้นะผมเชื่อว่า ตลาดนะ TRGO นะโปรตีนนะคะสามารถทำตลาดให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ